ท่านมาย้อนวัยไปกับน้ำผึ้งนะคะ สมัยตอนที่น้ำผึ้งเป็นวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ นี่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 แล้วเรื่องนี้นะคะ ก็หุ่นดีมากเลยเพราะว่าต้องใส่กี่เพ้านะคะ ดูแขนสิตอนนี้แขนยังเล็กอยู่เลยนะเนี่ย ตอนนี้มันใหญ่แล้วอะอยากกลับไปตรงนั้นได้จังเลยอะคุณผู้ชมคะนึกถึงแล้วมันรู้สึกอยากจะกลับไปเป็นคนคนนี้จังเลยค่ะ ดูสิคะ น้ำผึ้งก็เคยมีเอวไซส์ S นะ ชอบตรงเอวของตัวเองมากที่สุดนะคะ เป็นสัดส่วนที่น้ำผึ้งรู้สึกว่ามีความโค้งเว้าอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ คือว่ามันใหญ่ขึ้นนะคะ แขนก็ใหญ่ขาก็ใหญ่ขึ้น อยากกลับไปหุ่นอย่างนี้อีกอะค่ะทำได้เปล่า Honey Q ทำได้ ใส่ชุดไหนก็ปัง